ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมากินขนมจีนน้ำยาใส่ปลาสดๆเลย
นะ
3 ตัวแล้วใส่ปลากระป๋องด้วยอร่อยอย่างนี้เลยค่ะ
อืม น้ำยาป่านะ
น้ำยาป่าลูก แล้วก็มีขนมจีนแล้วมีผักเยอะแยะเลยค่ะ
โอเค
นี่ค่ะมีผักเยอะแยะเลยนี่ มีผักเปรี้ยวด้วยค่ะ แล้วมีผักเยอะแยะเลยดูดิคะ นี่ค่ะ มีกระเทียมป่ามีหอมสวีเดนด้วยค่ะ นี่ค่ะมีผักเยอะแยะเลยเดี๋ยวมากินกันนะคะมากินกันค่ะมากินกันค่ะ
อืม
จงมือเลยลูก
ครับ
แม่ขอขนมจีนก่อน ทำขนมจีนในฟูๆไว้ข้างบน ค่อยๆจับเป็นในจับๆมัน อันนี้ น้ำลายไหลแล้วลูก
ครับ
มีสตอด้วยสตอ กินอร่อยอร่อยเนาะอุ้ยน้ำยาร้อนๆลูก ปลาสดๆราดเลย
แม่ให้เอาให้เขาดูดิ ได้แล้วเป็นไงเสร็จแล้วแล้วให้เขาดูนะ
ดูค่ะ โอ้โหน่ากินบ่ค่ะน่ากินบ่ค่ะเอ้ยค่ะ น่ากินมากค่ะ เดี๋ยวกินมือกิน <laughs> ขออนุญาตกินมือด้วยนะช้อนกับมือค่ะ ช้อนกับมือ กินมือมันจะอร่อยอ่ะ
ต่อเยอะมาก
ผักเปรี้ยว อร่อยอร่อย ผักทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่บ้าน บ้านเจ๊ยบอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อาศัยอยู่ ภาษาสวีเดนเขาบอกว่าพลันเด็ด ผู้ต่างจังหวัดค่ะ แม่ขอกินมือดีกว่าลูกไม่ถนัดว่ะ อร่อยจริงๆเลยลูก
อืม ผักเยอะไปหมด
ปลูกเองนะคะอยู่ที่สวีเดนปลูกได้ หนูก็ชอบกินผักเหมือนแม่นะลูกเนาะ
อืม
กระเทียม กระเทียม ป่า ลดคอเลสเตอรอล อืม อืม ต้นหอม ต้นหอม น้ำหอมลวก หอมสวีเดน อืม
บรอกโคลี
อืม
ที่ ต้ม
บรอกโคลีต้ม อร่อยลูก
อืม
อืม อร่อยนะเนาะ
อืม
หอมแล้วก็หวานหวานมาก ต้นหอมหวานมากค่ะ ลองกินดูนะลูกนะ
อืม อืม เนี่ยนะ
อืม
อืม
หอม พวกเนี้ย มันเป็นรสคอเลสเตอรอลลูก
อืม
อืม อืม อร่อยจริงๆ อืม ที่บ้านปลูกค่ะ ที่บ้านปลูก อืม ใส่เยอะ เอาลงไปเยอะ ไม่ตักให้ อืม นี่
งั้นก็
สุดยอดมากเลย
กินเพิ่ม
อืม แรงบินสูง ก็มีเข้ามาด้วยนะหน้า summer เนาะ
ร้อนครับ
ตอนก็มีค่ะ แต่มันไม่อร่อยเหมือนกินมือเนาะ ไม่อร่อยเหมือนกินมือ สดชื่นไปถึงหัวใจลูก เจ็บเอาเพิ่มใหม่นะจ๊ะนี่ น้องแจ็คอิ่มแล้ว เด็กเนาะเด็กหนุ่มกิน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 อิ่มไปเลย เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะกินให้ดูนะจ๊ะ ลูกชายอิ่มไปแล้ว โอ้โหราดร้อนๆเลยเนาะโอ้นี่ค่ะ โอ้ ขอกินมือนะคะ กินช้อนไม่สะใจ มากินน้ำกันนะค่ะเด้อ ขนมจีนซื้อมาจากร้านไทยค่ะ เขาขายบ่แพงนะคะ แพ็คหนึ่ง20 กว่าคน20 กว่าคน มีขายทุกอย่างผู้ใดอยากกินอาหารไทย ขออย่างเดียว ขอให้มีเงิน ขอให้มีเงินเข้าไป <laughs> เจ็บอยู่บ้านนอก เจ็บก็เลยแบบ ได้โอกาส จะตำเครื่องแกงเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเฮ็ดได้เบิดจ้ะ ผมใต้อิ่มไปแล้ว
เดี๋ยวหนูมาได้ไหมเด้อ
หอมหอมไม่เย็น ปลูกเอง แซ่บค่ะแซ่บ หอมเนี่ยปลูกเองด้วยค่ะนะ นี่บอก นี่แบบนี้เขามาเลี้ยงเลย หน้า summer แมลงวันบินเข้ามาได้ แซ่บค่ะ อืม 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 กระเทียมป่า ลดคอเลสเตอรอล เผ็ดมาก ค่ะ กินมาก็เยอะแล้วเนาะ เผ็ดค่ะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งอิ่มค่ะก็เลยบอกลูกชายมาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆลูกๆขอบคุณ FC เราทุกคนนะลูกนะ
ครับผมครับ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อู้เบิ่งปากค่ะ โอ้ย กินขนมจีนน้ำยาอร่อยไหมลูกวันนี้
อร่อยครับอร่อย
ยังไงก็เจี๊ยบก็ขอฝากติดตามด้วยค่ะเด้อเจี๊ยบก็อยากถ่ายให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะเห็นค่ะว่า ต่างประเทศน่ะมันอยู่ ยุโรปเป็นยังไงค่ะ ประเทศไทย มีโควิดมันร้อนเนาะ เขาบ่เคยหนาวหนาวตะกี้เป็นเด็กน้อยก็หนาวทุกมื้อนี้มันบ่มีแล้วหนาวอ่ะ เนาะ ก็ให้สู้กันไปค่ะ จังไดเจี๊ยบก็ ฝากติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินด้วยค่ะเด้อสิถ่ายให้เบิ่ง เจี๊ยบก็จะถ่ายพูดไทยพูดลาวฟังออกเนาะ จะถ่ายให้ดูเนี่ยในยุโรปเราเลยแหละ พอดีลูกชายมา เราก็เลยจะทำ คลิปกันต่อๆไปเนาะ ให้ลูกชายเป็นคนแบบว่าเดี๋ยวจะถ่ายกวางให้พี่น้องดูด้วยลูก
ครับ
ถ่ายกวางถ่ายสัตว์ป่าเอียงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะลูกชายเก่ง ก็ฝาก แค่นี้แหละค่ะมื้อนี้ก็ฝากเหตุติดตามเจี๊ยบสวีเดนกินเพลินไว้ตอนนี้นะคะเด้อ บอกขอบคุณพี่น้องหน่อยลูก
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเจี๊ยบเชลเดงกินเพลินนะครับ
คุณแม่ เมื่อวานนี้เป็นวันสตรี โลกเนาะเป็นวันแม่ของคนสวีเดนเขา ลูกชายก็มีของขวัญมาให้ก็นี้ก็ ขอขอบคุณมากนะคะ นะลูกเนาะ
ครับ
กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณแม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ